สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn นะคะ และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เราก็จะมาดูกันให้ล่วงหน้าเป็นประจำแบบนี้ทุกๆเดือนกันอยู่แล้วนะคะ ต้องฝากไว้เลยนะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดติดตามให้สมัยด้วยนะคะ สมัยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอออกมาเรื่อยๆเลยค่ะสำหรับท่านใดที่เช็คแล้วทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดในลัคนาราศีมังกร สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทำการเช็ค ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองนั้นเกิดในลัคนาราศีใด ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์โดยประมาณนั่นเองค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรว่าในเดือนสิงหาคมนี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรมีดาวพระเสาร์เป็นดาวประจำตัวนะคะ เป็นดาวเจ้าตัว เป็นดาวเจ้าเรือนนั่นเอง ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยจะต้องขอพูดเกริ่นถึงลักษณะนิดนึงนะ ชาวมังกรค่อนข้างจะชอบทำอะไรแบบเดิมๆ กิจวัตรประจำวันเคยกินอะไร เมนูอะไรที่กินก็จะกินอยู่เดิมๆ ไปร้านอาหารตามสั่งก็จะสั่งแนวเดิมๆ เปลี่ยนอยู่ไม่กี่ครั้งหรอกค่ะเมนูที่เขาจะซ้ำที่เขาจะสั่งซ้ำก็มีอยู่แค่ สามสี่ เมนูนั่นแหละ ไม่ค่อยจะลองอะไรใหม่ๆเท่าไหร่ อันนี้คือโดยพื้นฐานแล้วนะ คือชอบทำอะไรที่มันเป็นกิจวัตรประจำวันเหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิม ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือลักษณะส่วนตัวนะ ในเดือนสิงหาคมนะคะ ดาวเจ้าตัวของคุณ นั่นก็คือดาวพระเสาร์ได้มีการโคจรเข้าสู่เรือนวินาศค่ะไม่ต้องตกอกตกใจฟังให้จบก่อนนะคะ แม้ว่าโคจรเข้าเรือนวินาศก็จริง แต่ยังมีดาวพระพฤหัสที่ได้โคจรเข้าเรือนวินาศด้วย ดาวพระเสาร์และดาวพระพฤหัสได้มาโคจรอยู่ร่วมกัน อยู่ในเรือนวินาศ ดาวพระเสาร์และดาวพระพฤหัสเวลาอยู่ด้วยกันแล้วย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลง สมัยพูดหลายครั้งแล้วนะคำนี้ขอให้รู้ไว้เลยว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ไม่มากก็น้อยนะคะ ข้อดีของการมาอยู่ร่วมกันในครั้งนี้นั่นก็คือ ดาวพระพฤหัสได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีค่ะ ดาวพระพฤหัสช่วยทำให้ความเป็นวินาศเนี่ยมันลดน้อยถอยลงค่ะ เพราะฉะนั้นโล่งอกโล่งใจขึ้นมาเลยนะ ชาวลัคนาราศีมังกรตอนแรกโอ้โห พอรู้ว่าดาวเจ้าตัวเข้าเรือนวินาศหลายๆคน ตกอกตกใจนะคะ กลัวว่าจะมีความเสียหาย หรือว่ากลัวจะมีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นปัญหาอะไรจะตามมาหรือเปล่า แต่มาอยู่ร่วมกันกับดาวพระพฤหัส ดาวพระพฤหัสเป็นเกษตราริเป็นเกษตราธิบดี เพราะฉะนั้นความเสียหายปัญหาต่างๆนานาที่มันจะเกิด มันจะลดน้อยถอยลง มันจะบางเบาลงไปนั่นเองค่ะ ตรงนี้ต้องแสดงความยินดีให้กับชาวลัคนาราศีมังกรเลยนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยไม่ประสบพบเจอกับปัญหาหนักๆแน่นอนในเดือนสิงหาคมนี้นะ เรามาดูที่เรื่องแรกกันก่อนเลยนั่นก็คือในเรือนกัมมะ เรื่องการงานงานหลักงานประจำที่คุณทำอยู่นั่นเองนะ บอกเลยนะคะ ดูดาวหลักๆ ดูดาวใหญ่ๆเลย ดาวพระพฤหัสและดาวพระเสาร์มาอยู่ร่วมกัน ย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลง มันเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ทุกส่วนชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานนะคะ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น จากใครที่แบบเคยทำขายอยู่แค่ไม่กี่อย่าง สมมุติว่าขายของเนาะ ถ้าเกิดว่าคนนั้นขายของอยู่หน้าร้านอะไรอย่างเงี้ย หรือขายอาหารตามสั่งอะไรอย่างนี้มีเมนูไม่กี่เมนูคุณจะมีไอเดียใหม่ๆ จะคิดเมนูเพิ่ม จะหาทำนั่นเพิ่ม จะหาทำนี่เพิ่ม นอกจากเราขายอาหารตามสั่งแล้วเราขายน้ำด้วยดีไหม น้ำปั่นหรือกาแฟหรืออะไรอย่างเงี้ยทำเพิ่มทำเติมดีไหม ประมาณนี้ค่ะ มันเหมือนมีการเปลี่ยนแปลง มันเหมือนมีการปรับปรุง เหมือนจะมีการแก้ไขแล้วให้มันขยับดีขึ้น แล้วทุกอย่างมันก็จะเป็นไปในแนวที่ดีขึ้นด้วย เช่นเดียวกันนะ อันนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ใครที่ทำงานประจำข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทต่างๆนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะต้องไปรับงานที่คนอื่นเขาทำไม่ได้ คุณก็ต้องมาปรับปรุง คุณก็ต้องมาแก้ไข เหมือนกับว่าเจ้านายหรือบอสของคุณมอบหมายงานให้กับเพื่อนของคุณทำ แล้วเพื่อนของคุณทำไม่สำเร็จ หรือทำแล้วมันยังไม่โอเค คุณก็ต้องไปแก้งานหรือไปรับช่วงต่อ แล้วก็มาปรับปรุงมาแก้ไขให้มันดีขึ้นมันมีเกณฑ์ที่จะต้องปฏิวัติ มันมีเกณฑ์ที่จะต้องปรับปรุง นี่ค่ะ คือความหมายของในเรื่องของการงานที่สมัยอยากจะสื่อบอกออกไปนะคะ เพราะว่าการที่ดาวพระพฤหัสและดาวพระเสาร์อยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ย มันอยู่ยาวไปจนถึงประมาณวันที่ สิบสามสิบสี่ พฤศจิกายน เกณฑ์ที่คุณจะต้องปรับเปลี่ยนแก้เรื่องงานเรื่องการเนี่ย มันมียาวจนถึง สี่ เดือนเลยค่ะ มันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้ แต่ว่ามันมีเกณฑ์เกิดขึ้นอย่างแน่นอนและมันจะเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าได้ปรับเปลี่ยนแก้ไขใดๆนะคะ มันโอเคเลยนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยกับคำว่าดาวพระเสาร์โคจรเข้าเรือนวินาศไม่ต้องกังวลเลยนะคะ โอเค ต่อมาเรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะ ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรนั่นคือดาวพระราหู และดาวพระราหูในเดือนสิงหาคมนี้ได้มีการโคจรเข้าเรือนอริค่ะ ตรงนี้ชาวลัคนาราศีมังกรบอกเอาอีกแล้ว นอกจากดาวพระพฤหัส เออขออภัยค่ะ นอกจากดาวพระเสาร์ได้โคจรเข้าเรือนวินาศ แล้วดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวการเงิน ก็ยังโคจรเข้าเรือนอริอีก จะมีอะไรเกิดขึ้นค่าใช้จ่ายจะตามมาเยอะแยะหรือเปล่า ขอบอกเลยว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะ เพราะว่าดาวพระราหูนั้นก็เป็นดาวตัวเดียวกันกับดาวพระเสาร์ เป็นดาวที่แบบเหมือนแม่ลูกกันน่ะ เหมือนญาติสนิทกันประมาณนี้เลยค่ะ แล้วดาวเจ้าตัวเนี่ย ดาวพระเสาร์เนี่ย ซึ่งเปรียบเสมือนกับเป็นดาวดวงเดียวกันกับดาวพระราหูอยู่แล้วเนี่ย มาอยู่ในเรือนวินาศก็จริง แต่มีดาวพระพฤหัสช่วยไว้ อย่างที่สมัยได้อธิบายตั้งแต่ตอนแรกให้ฟังแล้ว เพราะว่าดาวพฤหัสได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี เพราะฉะนั้นการส่งผลในการโคจรของดาวพระราหูที่มาอยู่ในเรือนอริตรงนี้ก็ไม่ต้องตกอกตกใจไปค่ะ มันเป็นเกณฑ์ที่ว่าคุณจะได้ลงทุน มันเป็นเกณฑ์ที่คุณจะได้ปรับเปลี่ยนการเงินของคุณ โยกย้ายเงินจากจุดที่มันอยู่ในบัญชีเฉยๆ อาจจะไปอยู่ในรูปของสินค้าที่มาวางขายในร้านของคุณ หรืออาจจะไปอยู่ในพอร์ตหุ้น อาจจะไปลงทุน อาจจะไปอยู่ในสลากออมสิน ประมาณนี้ค่ะ มันจะมีการโยกย้ายถ่ายโอนเงินออกไปค่ะมันไม่ได้มีความหมายว่ามันโหคุณจะต้องเสียเงินเสียทอง อะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ มันมีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสมีช่องทางทำมาหากิน ได้ลงทุนได้ซื้อแฟรนไชส์มันจะเปลี่ยนที่อยู่ของเงินน่ะ อธิบายง่ายๆก็คือประมาณนี้นะ ชาวลัคนาราศีมังกร เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไม่ต้องตกอกตกใจไปค่ะ ขอให้มั่นคงและขยันตั้งใจทำ ตั้งใจทำงานไว้เถอะ สิ่งดีๆมันจะตามมา สิ่งดีๆมันจะเข้ามานั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เรื่องสุดท้ายที่เราจะมาดูกันนั่นก็คือ เรื่องของความรักนะ อยากจะบอกเลยชาวลัคนาราศีมังกรมีเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ขยับดีขึ้นค่ะ ถ้าพูดถึงช่วงปีหรือสองปีที่แล้วเนี่ย โอ้โห ค่อนข้างจะอยู่ห่างกันกับแฟนค่ะ แต่พอมาในช่วงเนี้ย ครึ่งปีหลังของปีหกสามเนี่ย ค่อนข้างจะสวีทมีเวลาให้กันมากขึ้น ใครที่ไม่ได้พบเจอกันก็แบบคุยกันมากขึ้น เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น รวมถึงให้กำให้กำลังใจกันนะคะ เป็นหูเป็นตาให้กัน คอยให้กำลังใจกันส่งเสริมกัน แม้ว่าจะอยู่ไกลกันก็ตามนะ เออ ดีเลยนะ ความรักความสัมพันธ์ถือว่าไปได้ดีค่ะ ตรงนี้ต้องแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีมังกรด้วยนั่นเองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่เป็นคนโสดนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรจริงๆแล้วเนี่ย สมัยอยากจะบอกเลยนะว่าขอให้คุณลุยเรื่องงานก่อน ในช่วงนี้อยากจะไม่อยากไม่อยากจะให้สนใจเรื่องความรักมากเท่าไหร่ ขอให้มัน ลงทุน ขอให้หมั่นสู้เรื่องงาน ขอให้หมั่นมีความพยายามขยันในเรื่องของงานก่อน เพราะว่าเกณฑ์ในเรื่องของการงานมันยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะเกณฑ์ความรักเนี่ยมันยังถือว่ายังเรียบเฉย ยังไม่มีอะไรที่มันจะหวือหวาหรือสวีทขึ้นมาเท่าไหร่นักสำหรับคนที่โสดนะคะ ก็เลยอยากจะให้มุ่งกับเรื่องของการของงานก่อน เป็นจังหวะที่ดีนะ ในการที่คุณจะมีการ พัฒนาตัวเองนะคะ หรือก้าวหน้าในเรื่องของการงานนะ ใครที่ลงเรียน ใครที่หาความรู้เพิ่มเติม ใครที่ปรับปรุงตัวเองหรือว่าพัฒนาความสามารถของตัวเองอยู่เสมอ อันนี้ดีเลยค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้นะคะ ลุยงานให้เต็มที่ค่ะ สิ่งดีๆก็จะเข้ามานั่นเองค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องไปก่อน สวัสดีค่ะ